คลิปนี้ไม่ันน้ไปงานไมด้ขนี้นะครับกำลังติดขบวนเป็ดนับแสนตัวครับพี่น้องครับโอ้ผมกำลังจะรีบไปงานครับแต่ไปไม่ได้เป็ดได้ปิดถนนไปนี่เรียบร้อยก็ไม่ได้ใจนะครับว่าเกิดจากสถานการณ์อะไรทำให้เป็ดต้อง ลุกฮือออกมาปิดถนนขนาดนี้นะฮะเ,เ,เรามูม่มวลมหาประชาเป็ดครับพี่น้องครับตอนนี้ได้ไหลทยอยเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทและทำการปิดกั้นถนนทุกสายในตอนนี้ครับ งากระจะจุยแน่ผมจะไปงานครับกำลังจะรีบไปงานน้องเพลงติดเป็ดโอ้ดูไเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูะตน้องครับกลับกลับครับ กูจะกลับเฮ้ยเร็วๆ้โอ้ติดเป็ดเวนแด้ธอรเอาไปไปมาเดินมาแถวเลยนะ เัินบนแถวอย่างนี้ดิดูดิมันเจอยังไงมะนะ